สวัสดีครับมาพบกับผมนามช่างเอสบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อน มาใช้โหมด Auto Clean นะครับของแอร์ยี่ห้อ samsung นะครับตัวนี้เป็นระบบตัดต่อธรรมดาหรือ Fixed Speed นะครับตอนนี้เราเปิดแอร์ใช้งานอยู่นะครับโหมดนี้นะครับก็คือ เหมาะสำหรับไล่ความชื้นนะครับภายในคอยล์เย็นนะครับหลังจากที่แอร์ทำงานไปนะครับระบบคอมเพรสเซอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดกลิ่นอับและเกิดเชื้อราในตัวคอยล์เย็นนะครับ นี่ครับโหมดนี้ก็จะ กดใช้งานได้2แบบนะครับแบบที่1คือเราปิดแอร์ไปแล้วเราก็มากดโหมดนี้ใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับแบบที่2คือเรากดโหมดนี้ไว้แล้วก็ปิดแอร์นะครับได้ทั้ง2แบบนะครับ และสัญลักษณ์ที่ รูปนาฬิกาตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ไฟสีเขียวก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรา สั่งงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแบบแรกก่อนนะครับ เอาแบบแรกที่ยังไม่ปิดแอร์นะครับกด Auto Clean ก่อนนะครับ พอเรากดนะครับ ไฟ รูปนาฬิกาก็จะขึ้นสีเขียวนะครับสถานะในการทำงานนะครับ กดไปเลยครับ1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สั่งปิดแอร์นะครับ กดปิดแอร์นะครับ เห็นไหมครับ ไฟสถานะสีเขียวก็ยังขึ้นที่ รูปนาฬิกาคอยล์เย็นอยู่นะครับ แอร์ก็ยังไม่ดับนะครับ พัดลมคอยล์เย็นก็จะหมุนไปนะครับ ทีนี้การหมุนของพัดลมคอยล์เย็นนะครับถ้าเราตั้งอยู่ใน โหมด cool กับโหมด dry นะครับก็จะใช้เวลา30นาทีครับแต่ถ้าเราตั้งอยู่ในโหมดแฟนนะครับพัดลมนะครับ ก็จะใช้เวลา15นาทีแอร์ก็จะดับไปนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเรา อยากยกเลิกนะครับก็ กดที่ Auto Clean นะครับ เห็นไหมครับยกเลิกเลยนะครับ บางทีบางเพื่อนๆบางคนอาจจะ มือ กดไปโดนนะครับโหมดนี้นะครับแล้วก็สั่งปิดแอร์แต่ถ้างงถ้าว่าทำไมแอร์ไม่ดับนะครับ กรณี2นะครับ แอร์ดับอยู่นะครับเราดับแอร์ไปแล้วแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็กดใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ บานสวิงก็จะเปิดออกมานะครับ แอร์พัดลมคอยล์เย็นก็จะหมุนไปนะครับ หมุนไป จะดับ ถ้าอยู่ในโหมด cool และ dry ก็30นาทีนะครับแต่ถ้าอยู่ในโหมด ถ้าเราตั้งโหมดไว้ในโหมดแฟนก็15นาทีนะครับ แอร์ก็จะดับไปนะครับปิดไปนะครับ โหมดนี้นะครับก็เหมาะสำหรับนะครับก็คือ1ช่วย ไล่ความชื้นภายในคอยล์เย็นนะครับ ลดการเกิดเชื้อราและแบคทีเรียนะครับและกลิ่นอับด้วยนะครับ2ก็เป็นการยืดอายุการใช้งานภายในคอยล์เย็นนะครับไม่ให้ มีคราบ น้ำนะครับเกาะที่ในคอยล์เย็นเกาะจะเกิดการผุกร่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ